POPATAS นะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมรับดูดวงสำหรับคนที่อยากจะดูแบบพลังจิตนะครับ ผมเป็นไซคิก คือหมอดูพลังจิตนะครับ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ใช้เวลาตกฟาก ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น เพียงแค่คุณผู้ชมตั้งคำถามสิ่งที่อยากจะรู้ที่สุด ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย จะมีคู่แท้ไหม หรือว่าจะหมดหนี้หมดสินเมื่อไหร่ คดีความจะเป็นอย่างไร บ้านจะถูกยึดหรือเปล่า นะครับ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ชีวิตของคนเราสามารถมีเข็มทิศชีวิตได้นะครับ ด้วยการดูดวง ฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ ต้องดูดวง ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณผู้ชมมีค่าเสมอ ที่สำคัญที่สุด มันมีค่าครู ถ้าอยากจะ ดูดวงแล้วไม่ลำบากเรื่องการเงิน ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @POPATAS 2021 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ POPATAS 2021 มีคำว่า at อยู่ข้างหน้านะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังลำบากเรื่องการเงินก็ ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ เอาเงินไป เพิ่มพูนเงินตัวเองด้วยวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ วิชานี้สามารถทำเงินได้ขั้นต่ำปีหนึ่งก็ประมาณ3บาท5บาท7บาทสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนกับผมนะครับ แต่ผมมีสอนฟรีอยู่ในช่องของผมนะครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่ทำกำไร30สตางค์ก็ไปแลกคืน คือการให้นำเงินไทยไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศ สกุลเงินไหนก็ได้ที่แข็งแรงกว่าเรานะครับ ไม่ใช่เอาเงินไทยไปแลกเงินลาว หรือเงินไทยไปแลกเงินเขมรอะไรเงี้ย เงินไทยไปแลกเป็นเงินพม่า เราจะต้องไปหา สกุลเงินที่แข็งแรงกว่าเศรษฐกิจดีกว่า เช่น เอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินมาเลเซีย เอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินเยน เงินญี่ปุ่น เอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินออสเตรเลีย สิงคโปร์ หรืออังกฤษอเมริกา หรือแม้กระทั่งเอาเงินไทยไปแลกเงินวอน ญี่ปุ่น Korea หรืออาจจะเป็นเงินไทยไปแลกเป็นเงินAED ก็คือของดูไบ ฉะนั้นผมบอกเป็นแนวทางให้แล้วนะครับ ปีหนึ่งก็ทำกำไรประมาณ3บาท5บาท7บาท ไม่เกิน8บาท สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนกับผม เพราะว่าเราทำกำไรครั้งละ30สตางค์10ครั้งก็3บาท10ครั้งก็3บาทแล้วขั้นต่ำก็3บาทร้อยละ3ถ้าทำเก่งก็ร้อยละ6ร้อยละ7ก็มากกว่า ดอกเบี้ยที่เขาให้กันในตามท้องตลาด ส่วนใหญ่ก็ให้แค่6 6 4.5 6 6% 7% แค่นี้แหละ แต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนการแลกเปลี่ยนเงินตรากับผมเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ประมาณ15บาท20บาท35บาทใน1ปี แต่ทั้งหมดแล้วเป็นชุดความรู้นะครับ การแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศที่ผมให้คือความรู้ คุณผู้ชมต้องไปลงมือทำเองนะครับ เพราะว่า จะรวยอ่ะ มันต้องมีวิธีแต่ต้องทำเอง เพราะว่าผมไม่ใช่นายหน้า ผมไม่ใช่โบรกเกอร์ แล้วผมก็ไม่กินคอมมิชชั่นใคร และที่สำคัญ ผมไม่ร่วมระดมทุน ที่สำคัญเพราะผมไม่ต้องการให้ใครลำบาก ทฤษฎีเป็นเรื่องของความรู้แล้วทำให้เรารวย ไม่ได้มาเอามาลงทุนที่นี่ ถ้าลงเงินแสนจะได้เงินหมื่น เงินล้านอะไรก็ว่าไป อันนั้นเป็นเรื่องของการมิจฉาชีพ ก็โปรดระมัดระวังนะครับ เวลาเราดูในช่อง YouTube ช่อง TikTok ช่อง Facebook แล้วถ้าเราแบบ ใจไม่แข็งพอ มีแต่คนชวนมาเอาเงินมาล่อเรา มาหลอกเรา แล้วมาบอกว่ามันจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาทำเป็นขบวนการ แล้วเขาก็มีชุดกลุ่มไลน์กลุ่ม มีทุกอย่าง แล้วก็แอปพลิเคชัน แอปบางตัวนี่ เหมือนของจริงไปหมด แม้กระทั่งที่ออสเตรเลีย ธนาคารปลอมยังมีเลยครับ แล้วก็ยังมีธนาคารปลอมไม่พอยังมี วันนี้ครับ ธนาคารปลอม แล้วก็มีเขาเรียกว่าแอปปลอม ทุกอย่าง ที่สนามบิน คนหลงเชื่อแล้วก็เสียเงินถูกดูดเงิน แล้วนะวันนี้ธนาคารเนี่ยเวลาส่งลิงก์มาหรือว่าเข้ามาใน Facebook หรือว่าใน LINE เราให้เรากด รับรางวัลอะไรก็แล้วแต่บอกไว้เลยว่าธนาคารเขาไม่ทำกันนะครับ ทุกที่ทั่วโลก เขาไม่ติดต่อกับเราโดยตรงครับ เขาติดต่อเราผ่านแอป อย่างออสเตรเลียเนี่ยที่ผมมีธนาคาร หรือว่าที่นิวซีแลนด์หรือที่ฝรั่งเศสหรือทุกที่ที่ผมมีบัญชีเนี่ย เวลาเขาจะติดต่อกับเราเนี่ยเขาใน inbox กับเรา ก็คือใน messages ก็คือในช่อง ที่เป็นแอปของเรา ที่เราโหลดมาตั้งแต่ต้น ตอนที่เราไป เปิดบัญชีกับธนาคาร มันก็จะมี notification คือตัวเตือนว่า มีข้อมูลเข้ามานะ ลักษณะนั้น จะเล่าให้ฟังแล้วกัน ผมมีธนาคารที่ต่างประเทศ แล้ว ธนาคารต่างประเทศเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องของมิจฉาชีพ พวกสแกมเมอร์หรือพวก ตบทรัพย์เป็นเว็บปลอมหรือว่ามาดูด เช่นเราอาจจะไปกรอกข้อมูล ในที่ไหนก็ช่างเนาะ แล้วข้อมูลเนี่ยมันตกไปสู่มิจฉาชีพ หรือพวกสแกมเมอร์ แม้กระทั่งการที่เราไปผูกกับ การจ่ายชำระค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พัก หรือการซื้อของบางชนิด ปรากฏว่า ซื้อไป ผ่านไปวันเดียว เงินถูกดูด คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมถูกดูดเงิน 800 เหรียญ รู้ไหมครับกี่ครั้ง8 5 8 60ประมาณ7ครั้ง7ครั้งก็ประมาณแสนกว่าบาท คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมถูกดูดเงิน ครั้งละน่าจะ900หรือ800นี่แหละที่ผ่านมา800 800 800วันต่อเนื่องเลยนะวันหนึ่งนี่ 2-3 เที่ยวพรุ่งนี้โดนอีก แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าระบบ การป้องกันของธนาคารที่ต่างประเทศเขามี3การป้องกัน อันดับแรกเขาต้องถามเราก่อนว่าคุณได้ใช้ เงินก้อนนี้ไหม ทุกครั้งเลย ถ้ามีการเอาเงินออกจากธนาคารนะ เขาจะถามก่อนเลยเด้งมาหาผมแต่วันนั้นผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้เข้าไป แล้วผมไม่ได้ดูเพราะว่าผมมีจังเมล ก็เรียกว่าขยะของเมล ของอีเมลหรือว่าในแอปเยอะ เขาถาม เพราะว่า นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งที่ป้องกัน เพราะถ้าเราไม่ตอบ ก็แสดงว่าเราเป็นเจ้าของ หรือถ้าเราตอบว่าไม่เขาจะได้สกัด เผอิญวันนั้นผมไม่ได้ตอบ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสาม รูดไปทั้งหมด 5,000 เหรียญโดยประมาณนะโดยประมาณ ตอนนั้นโดยประมาณ 5,000 เหรียญก็แสนกว่าบาท คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าไม่น้อยนะ คนคนหนึ่งโดนแสนกว่าบาทแล้วสัก10 คนนะ ล้านกว่าบาทนะ แล้วกี่ร้อยคนกี่หมื่นคน ที่ออสเตรเลียเนี่ยมีคนสูญเสียเงินเนี่ย 90,000 ล้านเหรียญนะ 90,000 ล้านเหรียญไม่ใช่ 90,000 ล้านบาทนะ 90,000 ล้านไม่ใช่1 ล้านเหรียญนะแต่ 90,000 ล้าน นี่คือขั้นต่ำเลย แต่เราโดน การช่วยเหลือ จากธนาคารระบบที่หนึ่งคุณเป็นคนใช้เงินไหม ถามก่อน อย่างที่สอง ทุกคนจะต้องมี2บัญชี คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้เนาะธนาคารต่างประเทศเนี่ยเวลาคุณผู้ชมเปิดบัญชีคุณผู้ชมจะมี2บัญชี เขาเรียกว่าบัญชีหลังบ้านกับบัญชีหน้าบ้าน อันนี้บอกเป็นข้อมูลแล้วกันเผื่อไปเป็นความรู้ บัญชีหน้าบ้านเนี่ยก็คือคุณผู้ชมเห็น ทุกคนเห็น สมมติบัญชีหน้าบ้านตกลงท้ายด้วย222สมมติ แต่บัญชีหลังบ้านผมเนี่ยลงท้ายด้วย111ความหมาย ป้องกันที่2คือ ผมสามารถที่จะให้เงินเนี่ยไปโชว์ที่บัญชีแรก ให้ชาวบ้านเห็นหมดเลย222แต่ผมกำหนดเงินเข้าไปอยู่ในนั้นได้ เช่นผมอาจจะเอาเข้าไปอยู่แค่1,000 เหรียญ สมมุติเนาะ1,000 เหรียญ แสดงว่าถ้ามิจฉาชีพจะโอนเอาเงินผมออกไปเนี่ย สูงสุดก็คือ1,000 เหรียญ แต่บัญชีหลังบ้านของผมก็คือ111แต่มันคือบัญชีเดียวกัน คุณผู้ชมพออาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เนาะอาจจะฟังแล้วงงๆ บัญชีเนี่ยมี2บัญชี